Identity V นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นน้องสาวสุดน่ารัก คือ Papapha เคยเป็นเมมเขามาก่อน เล่นยากมากคือสมองจะต้องเร็ว ลืมบอกไปนะคะ ในคลิปนี้ Papapha อยากที่จะเล่นอีไลมาก เป็นคนปลื้มอีไลเนาะเป็นคนปลื้มผู้อย่างรู้มา ชุดนางสวยเปล่าสกินทองนะจ๊ะไอตัวนี้ก็ซื้อจ้า ก่อนอื่นนะเราปล่อยน้องลงมาก่อน แล้วก็ให้น้องนั่งหมอบหมอบแล้วเราไปที่อื่น เธอกับฉันอย่าอยู่ที่เดียวกัน สวยเนาะดูเดินแล้วมีอะไรวิงวิงวิงตลอดอะสวยมากคือไม่ได้เล่นเลย ซื้อมาแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ อ่ะเครื่องนี้ยังถอดรหัสไม่ได้ ดีแล้วเราจะไปอยู่ใกล้ๆเครื่องนี่แหละโอเคปะแล้วเราจะให้น้องหนูนถอด จริงๆแล้วอะคือเขาบัฟเยอะมาก น้องเนี่ยหุ่นเนี่ยหมดเร็วมาก โอ้โห เราเจอกาลาเทียทุกคน สุดจัดประหลัดบอก ขอได้ไหมคะ ขอได้ไหมคะ อ่ะ เครื่องนี้ถอดได้แล้ว เราจะสลับถอดกันอย่างนี้เนาะ สลับถอดสลับ <laughs> เอาสับสนพี่พาสับสนเล็กน้อยถึงปานกลางมันต้องนับ1 2 3 4 5 6อ่ะประมาณนี้เอาออกจากเครื่องกลับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะระเบิดเห็นปะอ่ะกลับไป1 2 3หลอนหลอนแต่ว่าเรียกหลอน <laughs> ระเบิดกระจาย จริงๆป้าพาเอาตัวแบบระเบิดแล้วเห็นตัวหันมานะหันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะก็จะเสร็จแล้ว จริงๆน้องมีค่าแค่เครื่องเดียวนะคะแต่มันก็เลิศแกยังไม่มีใครเจ็บนี่คือเลิศที่สุดในปัตตภีฉันโลกอะใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันโลก <laughs> โลกมากถึงมากที่สุดอะเครื่องต้องเสร็จแล้วนะจุดนี้ ไม่มีใครเจ็บนี่คือฉันโอเคแล้วนะ โอเค ไปกันเลยดึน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 จริงๆป้าพาไม่ใช้หุ่นแล้วนะหุ่นนี้คือมาแอบหน้าประตูได้เลยอันนี้คือแบบแมปเขาแคบเหมาะกันกับตัวนี้มากๆเนาะช่างเครื่องกลเนาะเราให้น้องหมอบอยู่ตรงเอาลืมหมอบ <laughs> ให้น้องหมอบอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วเราก็มาปั่นเครื่องนี้นางสวยมากนางเป็นชุดสีชมพูที่มีปีกใครเป็นผู้หญิงแล้วอยากใส่ปีกบ้างตอนเด็กๆป้าพาอยากใส่แล้วหนึ่งนะแต่ไม่ได้ใส่นะเราบอกเลย ปีกแล้วมีถุงน่องด้วยเหมือนเป็นชุดบัลเล่อะไรอย่างเงี้ยขอถอดดีๆหน่อยไปค่ะการถอดรหัสลดลงลดลงก็จะเป็นเหมือนแบบ feel แบบแค่ทหารรับจ้างอะไรเนี้ยตกหน่อยๆเนาะผู้อย่างรู้เล่นเก่งมากเลยเนี่ยพอพูดถึงผู้อย่างรู้อะเป็นตัวเดียวที่ป้าพาอยากเล่นมากเอาล้มไปแล้ว <laughs> พูดเยอะเลยเก่งเก่งเก่ง ใช้ได้ใช้ได้ทหารรับจ้างจะไปช่วยใช่ไหม ช่างเครื่องกลจะเสร็จแล้วว่าไงน้องน้อยน้องน้อยเลยคะ หมามากวนค่ะหมามาค่ะหมามาหมามา เจ๊จะไปช่วยนี่ไหมไปหลอกล่อให้เขาโอ้เหลือเครื่องเดียว ฮันมีสตันน่ะเหลือเครื่องเดียวนางสวยจริง ชุดสวยมากแก สวยที่สุดในปัตตภีนี้แล้วนะ นะ เอ้ยคุณภาพต่ำแล้วกดไปหนึ่งครั้ง frame rate ต่ำเนาะเพราะว่าใช้แบบสูงเครื่องจะร้อนหน่อยแต่ภาพสวยชัด แต่เราใช้แบบภาพไม่สวยก็เท่าๆกันนะทุกคนเราดูว่าเพื่อนถอดเครื่องไหนก็ไปช่วยเขาถอดเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถอดได้ช้ากว่าเดิมนิดนึง ถ้าเพื่อนเจ็บนะคะ เอาไป แต่เราแบบรู้สึกชนะเลยอะนี่เป็นไงเพราะอะไรเพราะว่าเราเอาหุ่นไว้หน้าประตูแล้วไง พอถอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาหุ่นถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บ เปลี่ยนเป้าหมายไปแล้วจริงๆฮันต้องมาเอาเครื่องที่น่าจะมาก่อกวนเครื่องที่อันนี้เอากลัวจะจุดไง สวยเนาะ คำก็สวยสองคำก็สวย เอาไปไปไปฉันจะไปสลับหุ่นอ่ะหุ่นมาเปิดสิคะเอา <laughs> รับจ้างอยู่นี่ ฉันเลยไม่ได้โชว์หุ่นเปิดประตูเลยโอ้ยอันนี้ไม่ครบ step เดี๋ยวต้องเล่นใหม่ อ่ะไป โอ้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วถ้าฮันมาตรงนี้จะทำไงเนี่ย เฮ้ยผู้อย่างรู้ อ่ะไป เราไปช่วยผู้อย่างรู้ดีกว่า ใช่ เพื่อนไปหมดแล้วแต่เราไปช่วยผู้อย่างรู้ดีกว่าเผื่อเขาวับมาไง วับมาแป๊บมาอย่างงี้ โอ้ โอ้โอ้เราไปด้วยใจกล้ามาเพราะตัวเราเบาบางมากยังไงตีก็ล้มอ่ะเพื่อนหัวเสียตายถ้าเราไอ้นี่นะรีบไปซะ <laughs> รีบไปซะ เฮ้ยจุ๊บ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 ชุบ อ๋อช่วยช้ามากเลย สวยอะไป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 ขอโทษขอโทษขอโทษ รีบไปซะผู้อย่างรู้กลัวมากเลยนะยื้อได้ขนาดนี้ถ้าแพ้นี่ฮาเลยนะ กดก่อนนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ววันนี้รู้สึกตัวเองสวยอะไรไม่รู้อะ <laughs> เล่นดีและอารมณ์ดีแกเล่นดีและอารมณ์ดีจะพูดเลยนะคะ นี่นะปาภาก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Identity V กันด้วยเนาะใครเล่นก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะยังไม่ได้สักดาวเลยค่ะตั้งแต่รีเล้งมา ไปแล้วนะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า